สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย หลังจากที่ทางทีมงานเราได้พาทุกคนไปชมรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ในงาน Motor Expo รวมไปถึงพาดู 5 อันดับรถที่แรงที่สุดในงานกันไปแล้วครับ วันนี้ผมจะขอพามาดูการจัดอันดับ 5 รถ EV Bike ที่น่าสนใจในงานนี้กันครับ เริ่มแรกครับ อันดับที่ 5 Yamaha E01 รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าร่าง prototype ที่สามารถวิ่งได้จริงของทางค่ายส้อมเสียง ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ได้เคยรีวิวทดสอบมันไปแล้ว กับการขี่ใช้จริงบนถนนแล้วก็ขี่แบบไม่ธรรมดาด้วยครับ ซ้อน 2 ขึ้นเขาใหญ่ บอกเลยเป็นรถที่ขี่ดีมากๆ ทั้งในเรื่องของอัตราเร่ง torque รวมไปถึงสมรรถนะการ control ต่างๆ CG ต่ำ balance ดีสุดๆ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูรีวิวก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนได้เลย ขยับต่อมาครับ อันดับที่ 4 กับ Scomadi Turismo Elettronica เจ้าเสือดำไฟฟ้าที่เขายก body ตระกูล Turismo มาใส่มอเตอร์ไฟฟ้าแทน และทางค่ายเคลมเอาไว้ว่าชาร์จครั้งหนึ่งสามารถวิ่งได้ไกลที่สุด 70 กิโลเมตร กับความเร็ว top speed สูงสุด 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมันจะสามารถปรับโหมดได้ 3 โหมด และก็ต้องขอย้ำอีกเช่นเดียวกันครับว่าคันนี้มันยังไม่ได้ขายเป็นร่าง prototype นำมาโชว์อยู่เช่นเดียวกัน ต่อมาในอันดับที่ 3 ครับ BMW CE04 รถ Big Scooter ไฟฟ้าจากทางค่ายใบพัดฟ้าขาว คันนี้นำเข้ามาจำหน่ายจริงแล้วครับ เคาะราคาที่ 859,000 บาท จริงๆ เนี่ยมันเป็น Production Bike ทำตลาดมาปีกว่าๆแล้วครับ เพิ่งได้เข้าไทยในปลายปี 2022 นี้ ด้วยรูปทรงดีไซน์ที่มันดูแปลกตามากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนั่ง wheelbase ที่ยาว รวมไปถึงพื้นที่ช่องวางของใต้เบาะ แล้วก็แน่นอนครับ เขามากับเทคโนโลยีจัดเต็มอย่างหน้าจอครับ ก็เป็นหน้าจอสีแนวยาวขนาด 10 นิ้ว และรถคันใหญ่ขนาดนี้ก็จะมีเกียร์ถอยหลังมาให้ด้วยครับ ขยับมาที่แบรนด์สัญชาติไทย Kronos e-Bike แบรนด์ EV Bike ที่ทำตลาดในฝั่งของ EV Big Bike จากที่ผมได้พูดคุยกับทางผู้บริหารมาครับ เขาบอกว่าโรงงานของเขาจริงๆก็ประกอบให้กับรถ EV Scooter หลายรุ่นเหมือนกัน แต่ขอเลือกมาทำแบรนด์ตัวเองและไม่ conflict กับลูกค้าก็เลยจับตลาดในฝั่งของรถขนาดใหญ่เป็น Big Bike EV ซึ่งตอนนี้ครับ ตัวที่เป็น Production ขายจริงจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่น เคาะราคาเท่ากันหมดเลยก็คือช่วง 290,000 บาท และสไตล์ของรถเขาครับ ก็จะเป็นรถแนวแบบ Custom Cruiser เกือบทั้งหมด และมีอีกคันหนึ่งที่จะเป็น concept bike เอามาโชว์ตัวแบบแนวล้ำๆอวกาศ และก็ขยับมาที่อันดับที่ 1 ครับ Alpha Volantis Vision Cruise รถคอนเซปต์ EV Bike ที่ออกแบบได้สุดล้ำแนว Futuristic ของทางค่ายสกูตเตอร์น้องใหม่สัญชาติไทย มันดูเน้นความเรียบหรู สะท้อนจิตวิญญาณการออกแบบในอนาคตที่ยังคงสไตล์แบบสกูตเตอร์มินิมอล และคันนี้ครับ อย่างที่บอกเป็นคอนเซปต์ มันจะไม่สามารถขี่ได้จริงเหมือนกับร่าง prototype ในอันดับที่ 5 แล้วก็อันดับที่ 4 เพราะคันนี้จะเป็นลักษณะของตัวโชว์ mock up เฉยๆเป็นว่าใครที่สนใจครับ ก็สามารถไปลองดูตัวจริงกันได้ในงาน Motor Expo ถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้ครับ และสำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงานเราจะนำเสนอเนื้อหาอะไรก็ขอฝากทุกคนติดตามที่ Channel ของเรา แล้วก็ตัว facebook.com/motorival ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมพล ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ